หนังกรอบๆอร่อยอ่ะ เนี่ยเป็ดย่างเกลือนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองชิมแบบจิ้มน้ำจิ้มให้ดูนะคะ ว่าน้ำจิ้มอร่อยไหมสวัสดีค่ะ ช่อง Lek Ae Channel นะคะ วันนี้เจอแม่เล็กในรถอีก วันนี้แม่เล็กจะพามากินข้าวในรถนะคะ วันนี้ <laughs> ไปส่งของ หิวข้าวแวะซื้อเป็ดย่าง ที่กำแพงแสนก่อนถึงกำแพงแสนนะคะ เจ้านี้อร่อย เป็ดย่างเกลือ หอม กินกับข้าวเหนียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆผ่านมาทางกำแพงแสนนะคะ ลองแวะซื้อชิมได้นะคะ รับรองไม่ผิดหวัง อร่อย อร่อยยกนิ้วอย่างนี้เลย อร่อยจริงค่ะ ตัวหนึ่งสามร้อยบาทนะคะ เป็นเป็ดย่างเกลือแต่ว่า อร่อยมากจริงนะ กินกับข้าวเหนียว ช่วงนี้ไม่ได้ออกข้างออกข้างนอกส่งของนะจะไม่ค่อยได้ไปนั่งกินที่ร้าน ส่วนใหญ่ก็ ซื้อมานั่งกินในรถนะคะ อืมเขาจะมีน้ำจิ้มให้ด้วยแต่ ไม่ต้องจิ้มก็อร่อย <laughs> ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยค่ะ อร่อยมาก กินกับพ่อเอ๋พ่อเอ๋ขับรถไปด้วยกินไปด้วย ไม่ต้องจอด <laughs> ทานด้วยกันนะคะ โอ้ยรถขยบขยบ ข้าวเหนียวห่อใหญ่มากสิบบาท อร่อยแซ่บมาก เป็ดย่างเกลือ อืม งั้นดู เนี่ยตัวหนึ่งได้เยอะมากกล่องใหญ่ๆเลย หนังกรอบๆหนังกรอบๆอร่อยอ่ะเนี่ยเป็ดย่างเกลือนะคะ ชมบรรยากาศ <laughs> ไม่ได้กินข้าวเปิด ถ่ายบรรยากาศหน้ารถให้ดู ไปส่งของ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ แต่วิ่งเส้นพระแท่น ออกมาทางกำแพงแสนแล้วก็วิ่ง ทางนี้ไปพระแท่นค่ะรถโล่งถนนโล่งวิ่งสบายบรรยากาศ วันนี้อากาศดีค่ะ อืม ไปส่งภูมินะคะ โอ้ยอร่อย สบาย เนื้อ เขาจะย่างจะไม่เค็มนะคะ อร่อยกำลังดี มันจะพอดีกินกับข้าวเหนียวเลยเพราะว่าไม่ต้องใช้น้ำจิ้มก็อร่อยค่ะ เพื่อนๆลองลองซื้อทานดูนะคะ แบบนี้ค่ะไก่เป็ดย่างเกลือ หอม น่าทานมาก น่าทานแล้วก็ ทำอร่อย เดี๋ยวมาลองชิมน้ำจิ้มให้ดูนะคะ ว่าอร่อยไหม นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองชิมแบบจิ้มน้ำจิ้มให้ดูนะคะ ว่าน้ำจิ้มอร่อยไหม อืม อืม น้ำจิ้มก็อร่อยค่ะ อร่อย เหมือนน้องใส่มะขามเปียก อืม อร่อย หอมมะขามเปียก อร่อย แนะนำเลยนะคะ ถ้ามี เพื่อนๆได้ผ่านมาทางกำแพงแสนนะคะ ถ้าวิ่งมาจากเส้นบางเลนนะคะ ก่อน มาถึงจะผ่านตรงเราเรียกก็ไม่ได้ถ่ายตรงหน้าร้านให้ดู จะผ่านขนส่งนครปฐมนะคะ สถานี ที่ขนส่งที่เขาไปสอบใบขับขี่นะคะ เลยมาประมาณไม่ถึงกิโลค่ะ เลยขนส่งมานิดเดียวก็ถึงร้านน้องเขาค่ะ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ อร่อย อืม มาอุดหนุนน้องเขาได้นะคะ ก็ลองจิ้มน้ำจิ้มเนี่ย อร่อยนะ มันหอมเหมือน น้ำมะขามเปียกอะอร่อยเนาะ อร่อยน้ำมะขามเปียกแบบ หอมหอมใช่ป่ะพ่อลองชิมดิ ใช่อ่ะ อืม เยี่ยมเลย อร่อยมาก มื้อนี้ก็ มากินข้าวเหนียวกับเป็ดย่างเกลือนะคะ มาชวนเพื่อนๆทานด้วยกันนะคะ มีโอกาสแวะมาทางนี้ก็แวะซื้อน้องเขาได้ค่ะ น้องผู้ชาย น้องก็ทำมาหากิน <laughs> ช่วยอุดหนุนน้องเขา คลิปนี้แม่เล็กก็ขอตัวลาแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้แม่เล็กส่งของไปส่งของค่ะ ระหว่างทางก็ กินข้าวไปด้วยค่ะ ก็ไม่ต้องจอดนะคะ โชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ